อยากมีลูกสาวตัวน้อยๆ คลิปมันมีคลิปหนึ่งอะคลิปของเมื่อวานมั้ง ลืมเปิดไมค์นะคะ ขอโทษทีมันก็เลยแบบ ไม่มีไอ้นี่เลยไม่มีเสียงเหงากันไหมเอ่ย อยากมีลูกสาวตัวน้อยๆอุ๊ย น่าสนใจ จะใช้ไหนดี ห้ามว่าเราว่าออกแบบชุดหายนะ เพราะว่าแมปแต่งตัวเราจะแต่งตัว ฮ่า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  ชิบ เฮ้ยเดี๋ยวนะหมา พิมพ์ก่อน เดี๋ยวนะเขาเขียนว่าอะไรนะ ลูกสาวได้ไหม คะ ชิบ ห้ามถามหาพิกัดปลอกแขน ดัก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 เลย อ๋อ คนออกเยอะเลย ว้าว บ้านใหญ่มาก ไม่เคยสปอนบ้านหลังนี้เลยนะเนี่ย แต่ก็เคยแหละบางครั้ง เป็นและ กลับสู่ร่างเดิมดีกว่า ชู โอเค กลับมาแล้ว ร้านข้าวมันไก่ว้าวปิดก่อน ร้านข้าวมันไก่ VIP โอ้ น่าอีสุดๆ เราไม่ได้อินกับเทศกาลคริสต์มาสจริงๆนะ จริงๆ ใส่ชุดก่อน คำค้นหาเฟกเราชอบคำค้นหานี้มาก เพราะว่า มันดี โอเคค่ะรับอะไรดีคะข้าวมันไก่ไง เรามาร้านข้าวมันไก่เราก็ต้องสั่งข้าวมันไก่ใช่ไหม หาข้าวมันไก่ค่ะ โน ใครมาเป็นอยู่ข้างหลังเราเนี่ย โอเคค่ะ เอ้ย งั้นเดี๋ยวเราไปนั่งรอดีกว่า ลาลาลา ว้าวข้าวมันไก่มาแล้ว เห็นเขาแบบเวลาจะทำร้านอาหารกันใช่ไหมแล้วเวลาเด็กเอ้ยไม่ใช่เด็กเวลาคนมาสั่งเขาก็จะใช้ไอ้แปรงสีฟันเนี่ยกินงำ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  งำงำงำ เออกินเสร็จแล้ว เราไม่จ่ายตังค์หรอก <laughs> อย่าเอาไปทำตามกันนะ หนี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 บิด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  บิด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  หาเพื่อนอยู่นะหญิงชายได้หมดขอการแต่งตัวขาวดำสวยๆหล่อๆนะครับ เราแต่งแล้วมันไม่สวยแล้วก็เลยไม่แต่ง เคยแต่งอยู่แต่เอาเสื้ออื่นทับไปหมดแล้วหายเลย ป้าเดี๋ยวเราไปสำรวจเมืองกันต่อเพราะว่ามันยังมีอีกนะ ลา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  ลาลาลาแบบเนี้ยคนเขาเปิดร้านอาหารกันเยอะมากอุ๊ยอันนี้อะไร ร้านอาหารตามสั่งเจ้ายายแกนี่ว้าววันนี้มีข้าวมันไก่ขนมจีนแกงจืดอู้น่ากินมากน่ากิน กิน น่ากินเวอร์ โอ้โห เอาเป็นขนมจีนแล้วกันเนาะเคยกินกันไหมจ๊ะ เคยกินขนมจีนกันไหมจ๊ะ เดี๋ยวดูซิมันมีอะไรอีก อุ้ยแป๊บนึงนะมีคนถามอีกแล้ว นี่ไงเราได้แล้ว น่ากลัวมาก เดี๋ยวเราขออนุญาตถ่ายตัวก่อน แล้วว่าอันนี้น่าจะมีคนอยู่นะเพราะว่าเขามีเก้าอี้อยู่หนึ่งอัน หรือว่าเขาไม่ได้เปิด ไม่มีอะไรละ นี่ไงเป็นคนมาคะละ หรือว่าขาย ไหนดูซิ มีอะไรอีก โรงแรม5ดาว ว้าวว้าวว้าวอุ้ยร้านพิซซ่า ต้องใส่ชุดเซเว่นเท่านั้นนะคะ อุ้ยเมื่อกี้พูดภาษา ที่จอดรถของลูกค้าตรงไหนเอ่ย ก็คือลูกค้าต้องมาจอดในนี้ โอเค เดี๋ยวเราเสกรถกับรถคันนี้ละกัน ปง ขับไปตรง ขับไม่ค่อยเป็น ก็เขาบอกให้จอดตรงนี้ ถ้าเขาจะแบนเราแบนไม่ได้นะคะ เพราะว่าตัวเองบอกเองนะ ชิบ โอเค จอดแล้ว เปิด หางานทำ มีโต๊ะข้างนอกอีก ว้าย มุมถ่ายรูป โอ้ my god ยายหาหนูเจอหนูปลื้มมาก เอาข้าวมาส่งจ้า ห่อ2ห่อ20ขอข้าว ขอบคุณ เก็บ ร้านพิซซ่าใช่ไหม เอาพิซซ่าหน้าอะไรนะ หน้าชีส หน้าชีส พีซ เราชอบชีส เขาจัดสวยอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ได้เลยครับ ได้เลยครับ ขอนอนนำ นั่งรอเลย อุ้ยเราไปนั่งข้างนอกละกัน ดูสวยดี เราชอบเก้าอี้แบบนี้มาก ไม่เห็นข้างบนไหมเขาจัดไปสวยมาก เมื่อไหร่เขาจะมาล่ะ นั่งรอเลยเค มาแล้วมาแล้ว ขอบคุณค่ะ หายเลย โอ้ พิซซ่าเมืองแตก พิซซ่าแตกเลย โรงแรม5 ดาว น่าสนกระใจดี โสดเพราะไม่มีใคร อุ้ยเราต้องแอบเสียงตามแบบตามอารมณ์ของเขาด้วย แต่มันจะเอ้ยอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย แอบลงมาดูไหม อุ้ย โอ้ my god อะไรเนี่ย โอ้ยใครจอยมาเยอะแยะเนี่ย คนเดิมด้วย ว้าว ปิดเสียงก่อนเดี๋ยวมันโดนลิขสิทธิ์ อ่ะ ไม่ เจ้าของโรงแรม ดูเหมือนเขาจะไม่อยู่นะ เออ ไหนดูซิมีอะไรอีก เดี๋ยวไปที่เมืองก่อน เผื่อมีอะไรใหม่ๆ มีจริงด้วย เซเว่นเปิด 24 ชั่วโมงรับสมัครพนักงาน 3-4 คน ว้าว จ่ายตังค์ยังบอ ขโมย ไม่ต้องถอน จ่าย วิ่งวิ่งวิ่ง เหมือนถ้าเราสมมติว่าเราไม่ได้อยู่บ้านตัวเองมันจะวางได้แค่10 ชิ้น 10 ชิ้นไม่ได้ใช่เหรอ ของคาวของสด นม 15 บาท ไอติม 10 บาท น้ำเปล่าขวดละ 10 บาท น้ำมะม่วงขวดละ 20 น้ำโค้กขวดละ 10 บาท สมัครงานละกัน ร้านนั้นยังไม่อยู่เลย เอ้ยร้านนั้นยังอยู่อยู่เลย ใส่ชุดเซเว่นแน่นอน เหมือนหัวเราะหงเลย รู้หัวเราะหน ปะ เอาจะไหนอะไรคะ ขนมของข้าวของสด ขนมดีกว่าเนาะ เพราะว่าของคาวมันจะเหม็นไง ถ้าของมันแบบบูดๆแล้ว เตรียมของกับทำความสะอาดค่ะ ขนม เดี๋ยวเรามาหาเสื้อก่อน เสื้อเหมือนเขาจะชอบพิมพ์กับเซเว่นนะ แต่ว่าเราเคยเซฟไว้อยู่ เราเคยแต่งเล่นอยู่ครั้งหนึ่ง นี่ ทรงผมอะไรก็ไม่รู้ เปลี่ยน โอเค ไอ้ค่ะ ตรงนี้นะ ชึบ ชึบ นี่ อู้ เรามาจัดกันเลย จัดโลด จัดโลด ชึบชึบชึบ ลูกค้ามา เย้รวยแล้วรวยแล้ว ต่อไปเรามาจัดกันเถอะ เราก็ควรจะมีตรงนี้นิดนึง so cute สุดๆมีพรมให้ด้วยลูกค้าจะได้ยืนอย่างสบายใจ ชึบ เริ่มค้างแล้ว เล่นนานค้างเลย จะเป็นธีมสีขาวนะคะ ชื่อ ตรงนี้ตรงนี้ ชึบ เราจะต้องปิดบังตรงนี้ จัดไม่ค่อยจะเก่ง ฮือฮือฮือจัดไม่เก่ง ไม่สวยเลย อ่ะตรงนี้ก็วางไป อู้เลิศเลิศเลิศ โอเค คนซื้อเยอะแน่ 100% ติดดาวสักหน่อยก็ดีนะ มันจะได้แบบ มันจะได้แบบ เราไม่ได้อินกับเทศกาลคริสต์มาสจริงๆ เดือนหน้าก็คริสต์มาสแล้วใช่ปะ ใช่แหละ เราอาจจะอยู่ทั้งวันเลยก็ได้ แล้วก็จัดไปเลย จัดโลด จัดโลด แล้วก็ติดตามหน่อย เอ๊ะ ตามอยู่ไหน อันนี้ ของวางได้10ชิ้น แต่เราก็จัดไปให้มันสวยๆ วางได้หลายชิ้น ดูเหมือนเราใช้อุปกรณ์เยอะมาก งั้นวันนี้เราก็ขอลาไปก่อนนะ เราขอลากันไปเพียงเท่านี้ก่อนละกัน เจอกันวันพรุ่งนี้ใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ อุ๊ย เมื่อกี้ใครเดินผ่านกล้อง บ๊ายบายค่ะ